สวัสดีจ้าพี่น้อง หมาดำพาเข้าป่าอีกแล้วจ้า มื้อนี้พามาเก็บผักโขมจ้ะ ผักโขมฝรั่ง รสชาติมันกะออกหวานๆ กะเว้าง่ายๆ กะคือผักโขมบ้านเฮาล่ะจ้ะ เพิ่นจั่งพาเอิ้นผักโขมเนาะ <laughs> นี่ล่ะจ้ะ เห็นมันงามก็เลยเก็บเอา มีแต่ยอดอวบๆ เบิ่งเอาโลด ฟังเสียงเด็ดเอาโลด ฝนตกซุมื้อเด้อจ้าช่วงนี้ มีมื้อนี้ล่ะทรงไคแหน่ แต่ว่าก็ครึ้มๆ จักหน่อยก็สิตกอีกล่ะ มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจมาเก็บผักเด้จ้า ตั้งใจมาเก็บเห็ด มันหังบ่มีเห็ดก็เลย จั่งใดจั่งใดก็ได้เข้าป่าแล้วก็เลยเก็บผักเมือนำเลย ดีกว่าบ่ได้หยังเนาะจ้า หันไปเบิ่งทางนี้จ้า ต้นใหญ่แล้วนี่ อวบ อวบแล้ว ยอดอวบๆ อยู่เลยจ้า อ่อนๆ อ่อนๆ โอ้ นี่จ้า เดี๋ยวพาไปเก็บตำลึงต่อเนาะจ้า นี่ตำลึงก็ได้มาอีก ทางกลับบ้านเด้จ้านี่ ดอกไม้มีแต่งามๆ ได้ดอกไม้นำจ้า เข้าป่าแล้วเอาหมดซุแนว เอาให้มันคุ้ม <laughs>